สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับช่วงชีต้าเข้าครัว วันนี้อยากกินข้าวยำแซลมอน มาไปทำกินกันเลยดีกว่า ได้แล้วครับ ปลาแซลมอน อย่างแรกเลย ข้าว อันนี้น้ำพริกแซลมอน ต่อไป หอมแดง แล้วก็แซลมอน เพิ่มความนัวด้วยมะนาว แล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อย แล้วก็คลุกให้เข้ากันคลุกเลย ได้แล้วครับทุกคนข้าวยำปลาแซลมอนไปชิมกัน มาชิมกัน อร่อยมากต้องกินคู่กับแตงกวา กินด้วยกันยิ่งอร่อย ทุกคนครับ ถ้าทุกคนน่ะอยากลองกินอ่ะลองมาทำกินกันได้นะครับ ผมบอกเลยว่าอร่อยมาก